โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone สี่ Extreme ทุกคนนะครับ วันนี้ NEWNEXT จะมาสุ่มอันนี้ให้ดูนะครับ ไอ้ธนูวาเลนไทน์ดราม่าหนักเนี่ย ที่กูไปลงโพสต์ทุกวันให้มันเอาแบบสายฟรีเอาออกอ่ะ อืม นี่แหละ เฮียถ้าไม่เอาออกนะตลาดเจ๊งแน่นอนผลที่ตามมาเละแน่นอนไอ้เฮียที่มันให้สายฟรีวันหนึ่ง สิบสิทธิ์อ่ะกูว่าแม่งทุเรศเกินไอ้เฮียบางคนมีพันไอดีแม่ง โอ้โหได้เป็นแสนนะพันไอดีอ่ะจากกิจเฮียเนี่ย มาเดี๋ยวเติมให้ดูเริ่มจากพันสามก่อนเลยนะ ก็เดี๋ยวรีธนูก่อนเดี๋ยวผมกอไปเลยนะช่วงเนี้ยไปดูตอนลุ้นเปิดกล่องเลยดีกว่านะ อันนี้เติมไปพันสามร้อยบาทก่อนนะตอนแรก เดี๋ยวกอเลย มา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 เปิดกล่องใหญ่เลยไอ้เหี้ยมาพันสามจะได้เหี้ยอะไรบ้างดูดิ อือหือ เหี้ย สิบเลย วัดจงวัดใจ โอ้โห งอม เหี้ยเปิดลากกางเกงไอ้สัตว์ตีหมดเซิร์ฟไปแล้วอะกางเกงอะตีไปสิบกว่าตัวแล้วอะ กางเกงหมดเซิร์ฟแล้ว status แม่งดีกางเกงอะ เอาสิบไม่พอแล้ว สุ่มสิทธิ์นี้ไม่เคยได้เสื้อเกงเลยนะโดนไปเป็นหมื่นแล้วนะแค่ไม่ได้อัดคลิปนะ โคตรงอมอ่ะเนี่ยงอมหนักเลยไอ้เหี้ยสู้สายฟรีไม่ได้เลยงอมอย่างนี้งอม เละจัดไอ้เหี้ย งอมจัด เฮ้ย ได้กล่องหนึ่งเว้ย เดี๋ยวเติมอีกเดี๋ยวเติมอีก ไอ้เหี้ยเติมไปอีกหกพันลืมอัดคลิปไอ้สัตว์ตอนแรกแม่งกูใช้ไปแล้วนะสี่ร้อยกว่าดอกนะหัวใจนะ ไปกอเลยช่วงนี้เติมไปอีกหกพันกว่าบาทนะคลิปนี้รวมๆก็เจ็ดแปดพันนะ อืมเดี๋ยวกอเลย มาเรามาลุ้นกล่องกันครับ มา เฮีย แม่ง เอาแม่งจริงกูเอาแม่งหนักไอสัตว์กูเอาแม่งจริง โอ้โห เละจัดไอ้เหี้ย โอ้โห เฮ้ยร้องเสียงหลงแล้วว่ะกล่องเล็กดิ เฮีย โอ้โหไม่ต่างกันเลยเฮียสู้สายฟรีไม่ได้ว่ะคนดู เฮียเอ้ย ทำอะไรลงไปวะโอ้โห มันเละอะไรขนาดนี้วะเฮีย โห ไว้ก่อนกิจเฮียนี่ไว้ก่อนเลยทุเรศจัด โห เสื้อเก่งไม่มาเลยเฮีย ถึงมาก็ไม่คุ้มไอ้เฮียอันละสี่ห้าร้อย เรียบร้อยครับ เฮียอะไรวะ ทำเพื่อใครวะทำทำไมวะ ทุเรศจัดไอ้เหี้ยสายฟรีรวยเอารวยเอาสายเติมไม่เห็นได้อะไรดีกับเขาเลยเหี้ยแม่ง ไว้ก่อนเลยคลิปเนี้ย ใครชอบคลิปนี้อยากให้มาทำบ่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยอย่าลืมกันนะแค่นั้นแหละวัยรุ่นอยากให้ทำอะไรคลิปต่อไปคอมเมนต์ได้นะครับไปก่อนนะครับ พ่อ เหี้ย